สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกคนมารับชมเป็นบ้านพร้อมสวนนะคะ มีสวนมังคุดและสวนเงาะนะคะทุกคน เนื้อที่ สามไร่ สามงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ก็เกือบเกือบสี่ไร่แหละนะคะ เอกสารเป็นโฉนดค่ะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ไร่ละ แปดแสน บาท ต่อรองได้นะคะ สวนสวยมากๆค่ะ สะอาดตา หน้าสวนนะคะ ก็ติดกับถนนลูกรังสาธารณะนะคะ มีน้ำไฟพร้อม ระหว่างทางนะคะ เป็นคอนกรีตมาครึ่งทางนะคะ แล้วก็ทางลูกรังอีกครึ่งทางนะคะ เป็นชุมชนย่อยๆนะคะ มีบ้านใกล้เคียงกันหลายหลังด้วยกันนะคะ ไม่เงียบไม่เหงานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านกันอยู่เนาะ เพื่อนบ้านเพื่อนสวนนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน ห่างจากตลาดนัดศรีงานะคะ และโลตัสเอ็กเพรสเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พิกัดนะคะ วังใหม่ค่ะ นายายอามนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ สนใจนัดดูที่ดินได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ไร่ ไร่สวนที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นเจ้าของขายเองนะคะ ไม่มีนายหน้านะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิป โทรนัดกันล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ฝากกดติดตามช่อง JK โน ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ